ไฟลุกมากแม่ ทำเอาตะลึงตาค้างกันเลยทีเดียว เมื่อนางเอกสาวเบลล่าราณี หวานใจหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ ลุกขึ้นมาสลัดลุคสาวหวาน มาเป็นสาวแซ่บเผ็ดเบอร์แรงสุด สร้างความฮือฮาไม่น้อยให้กับแฟนคลับกันเลยทีเดียว โดยงานนี้สาวเบลล่าได้รับการแปลงโฉมเปลี่ยนลุคโดยคุณป้อมวินิต makeup artist มือวางอันดับหนึ่งของเมืองไทย เรียกได้ว่าสวยทะลุจอโทรศัพท์มือถือกันเลยทีเดียว เพราะเมื่อเบลล่าโพสต์รูปลงอินสตาแกรมส่วนตัว ก็ได้มีเพื่อนๆนักแสดงและบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ชมกันยกใหญ่ รวมไปถึงพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์ หวานใจของสาวเบลล่า ก็ยังได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วย ว่า สวยพร้อมไอคอนไฟลุก ทางด้านแม่บุ๋มปนัดดาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า ถ้าแม่แต่งแบบนี้ คนคงทักว่า เมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า อยากสวยแบบนี้บ้าง แหม เรียกได้ว่าลุคนี้ สวยดุ แซ่บ เผ็ด ร้อน ครบรส ไม่แพ้ลุคสาวหวาน หรือสาวย้อนยุค อย่างแม่นางการะเกดกันเลยทีเดียวจ้า